คำว่าตาไม่ลำบากกายไม่ลำบาก เมื่อก่อนพระองค์เนี่ยทรมานมาก่อนอย่างเพ่งกสิณเพ่งฌานฌานแปลว่าเพ่ง เพ่งกสิณนี่ต้องเพ่งกสิณไฟก็ต้องเพ่งไฟเนี่ยลำบากตา เห็นไหม เพ่งกสิณน้ำก็เพ่งน้ำเอาน้ำเป็นอารมณ์อ่านี่ก็ ตาลำบากเห็นไหมเรียกว่าเพ่ง อ่า แต่สำหรับอานาปานสติเนี่ยไม่ต้องเพราะ ไม่ต้องไปเพ่งสิ่งอื่น ให้กำหนดรู้ลมแค่นั้นนี่เรียกว่าตาไม่ลำบาก กายไม่ลำบากก็คือทำได้ทุกกิริยาบถ ไม่ว่านั่งนอนเดินยืนเนาะนี่ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย อานาปานสติเนี่ยนี่แหละคำว่ากายไม่ลำบาก ส่วนการฝึกฝน นะ ไม่มีใคร เลิศกว่าทำมามากกว่าเรื่องความเพียรเรื่องทรมานร่างกายเห็นไหม พระพุทธเจ้าทำมา หนักหนาสาหัส แต่ก็ไม่ได้ตรัสรู้เห็นไหม นั่นแหละสิ่งที่พระองค์ย้ำนักหนานะว่าอานาปานสตินี่ตาไม่ลำบากกายไม่ลำบากเห็นไหม อานาปานสตินี่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็น ไม่ได้สุดโต่งไปเลย หนักทางทรมานกายหรือสบายจนเกินไปเป็นกลางๆเนาะ อานาปานสติเนี่ย นั่งเนี่ยลมจะละเอียดถ้านั่ง นอนก็จะละเอียดแบบนึง อ่าเวลาเราทำงานขณะนั้น เราก็จะไม่ลำบากในงานการงานนั้นๆเพราะเวลามีสติ <coughs> เราก็จะอยู่กับงานอยู่กับงานก็พอมีสติกลับมาก็จะดึงอยู่กับลมหายใจ ทำงานไปด้วยได้หมดทุกอย่างทุกกิริยาบถเห็นไหม ถึงใช้คำว่าตาไม่ลำบากกายไม่ลำบากอ่า